สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ มีอะไรที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากคึกคักกันใหญ่เลย
อ่าสีเหลืองสีเหลือง
ผ้ากันเปื้อนพี่สมร
ฮะ
อ่าเสือเสือ
ผ้ากันเปื้อนพี่สมร
อ๋อนี่เหรอผ้ากันเปื้อนแบบนี้เหรอ
ใช่ นี่
โอ้ ใครให้มาเนาะ
หมอนคันทะวงศ์
พี่สมรคันธวงศ์เหรอฮะ
สาวก็สวได้ลิปสติกไปแล้ว ดูปากแต่ละคนสิ
เออ
โอ้ยสวยมากเลย
อืม สวยสวยสวยเลย
แล้วเผอิญว่าเขาบอกว่า
ยิ้มแบบจากใจ
ใช
เก็บสีเห่ลืองไว้ให้
เก็บสีเหลืองไว้ให้
เออ เพราะว่าเห็นเสือชอบสีเหลือง
ซื้อไป
อ่าไป
เพราะเราก็ทุกเช้าเรามาทำงานอยู่ที่นี่หนึ่งชั่วโมงนะฮะ
อ่า
อือหือ
เราก็จะได้ใช้
อืม
ใช่
เป็นสีที่ถูกใจที่สุดแล้วนะครับ
โอ้โหถูกใจเสือมากเลย
ขอบคุณทุกคนที่นึกถึงนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณสมรด้วยที่มอบให้มานะครับผม
พี่สมรนี่เหมือนจะรู้ใจทุกคนเลยเนาะแต่ละคนชอบสีไหนสีไหนนะ
จ้า อืม
โอ้โห
โดนใจอย่างแรงอ่ามามา
โอ้
เ
ย
มามามายืนด้วย
ออ
มันปุ๊บเลย
กันก่อน
เข้าไปเข้าไปเข้าไปพี่แอน
ไหนล่ะพ่อฟื้นเหรอ
อ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไปภาษาเข้าเฟรมก่อน
พ่อฟื้นเหรอ
มามาเข้ากล้องมนโอมให้หน่อยแล้วเร็วเพื่อน
ภาษา มาเร็วเร็วมาเข้ากองช่องใหญ่ก่อนเร็ว
ย่ากินข้าวอยู่
มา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 
ย่า
มา
ย่ามาเข้ากล้องมนโอมแป๊บหนึ่งแล้ว
เร็วโอ้ยย่าสีส้มสวยมากเร็วมาเข้าเฟรมก่อน
พ่อฟื้นมาใส่ไหม เด่นกว่าหมูเลย
เออ
เร็ว
เออ มีแต่สีแจ่ม
อืม
บอกพี่หมิวมากินหมูมาอย่างเงี้ย
มาแป๊บเดียวเข้ากล้องมนโอมเข้ากล้องมนโอม
มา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 
ๆอ่ะหัวหน้าแม่ครัวลายไม่เหมือนเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวไอ้
อ๋อข้าวหวานนะเนี่ย
ร้านร้านน้องหมาอาจจะเลื่อน
อันนี้ข้าวหวานนะเนี่ย
โทรไปเลื่อนไหม
อ่ะ
โทรไปถ่าย
เออ นี่เป็นลายเนาะ
มาเด้อมาเด้อนี่
ลาย
ลาย
โอ้โหถูกใจแม่
ของป้าทางบ้านสวยกว่าเพื่อนเลย
แม่ครัวสี
อ้าว
แต่ละคนก็ถูกใจนะ
ลาย
อ่าของอินทิราทำไมสี
ของเพื่อนเนี่ยแต่คนละ
อ่ะกดไลค์ครับ
ไม่เหมือนเพื่อนเหรอ
กดไลค์ครับ
เป็นสีลายเหรอ
กดไลค์ กดไลค์เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
เอาเห็นอยู่บอกกล้องเฮา
มาเองมา เอากดไลค์
เบิ้งกล้องอันนี้ อยู่ใช่ล่ะ
ต้องถามคนให้ ดูกล้องมันโอมให้หน่อยครับ
อยู่ใช่ละกล่องดู
แล้ว
อะไร ตามกว่าหมู
แล้วเราก็จะเอากล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะพี่สม
ขอบคุณครับ
คุณสม
พี่สมรครับ
ร
ร
โอ้ยน้ำใจ
ผม
ขันธ
งาม
อ่า
วงศ์
ปานปานกดภาพนิ่งให้หน่อย
เราชอบมาก
อันนี้ใช่ไหม
เออเออ
สีเหลือง
สวยมากครับ สวยมากเลย
เออเอาเครื่องนี้ไปลืมถ่าย
โอเคขอบคุณค่ะ
เราไปถ่ายเครื่องนี้อันไหนกล้องเจ้าเข้าไปถ่าย
เฮ้ยลืมถ่ายเหรอ
ถูกใจมาก ถูกใจถูกใจ
ใครลืมถ่าย
อันนี้จะเป็นของใครสีน้ำเงินเนี่ย
อ่ะยังยังไม่มีเจ้าของ
แล้วแต่เสือ
ยังมีอีกยังมีอีก
แล้วแต่เสือ
อ๋อยังไม่มี
ใครคนหนึ่ง
ใครล่ะที่ช่วยงานตอนเช้าน่ะ
แม่แม่คำสายได้ยัง
ไม่ใช้เหรอ
เออ
พ่อฟื้นหรือเปล่าที่ช่วยตอนเช้าน่ะ
เออ
ไม่ใส่
ยังมี
พ่อฟื้นหรือเปล่าเก็บกวาดให้แกใส่
เราก็จะ
อันนี้ไว้เป็นส่วนกลางแล้วกันเผื่อใครเอาไปซัก
เราก็จะใส่ไปเก็บ
เออ
โอเค
เออวันไหนใครเอาไปซักไม่มีใช้
เราก็จะพาใบเงินใบทองไปเก็บนะ
อ่า
อ่า เก็บอันนี้ไว้ใช้ส่วนกลาง
เดี๋ยวมาอีกรอบหน้า
เออ
มาน้องพลอยมามากินข้าว
ถ้าชอบลายลาย
อ่า มากินข้าวบอกโอ้หมูหันด้วยวันนี้
จ้า
โอ้ยเมื่อคืนจ่าเอ็มได้กินหมูหันเปล่า
กินแล้วครับ กินแล้ว
โอ้
กินแล้วเดี๋ยวกินอีกฮะ
จ้ะ
ต้องแล้วแล้วแล้ว
ก็ยังเหลือไว้นะ
มันเยอะมันเยอะอ่า
ยังเหลือไว้อยู่นะคะจ้ะโอ้โหนายแบบนายแบบ
โอ้ เดินแบบเดินแบบ อ๋อ
โอ้โหโอ้โห อย่าเดินเหมือนนักเลงนะเสือนะ ต้องเดินให้เหมือนนายแบบนะ
อ่าป้าดามาเออ
เออป้าดามาแล้วต่อไปก็
อ่า catwalk catwalk อ๋อแคทวอล์กเคลื่อนที่
เอ้ย สาวขแมมาแล้ว สีชมพ
โอ้ยพ่อูแม่
โอ้โพสต์ด้วย
โอ้
นี่
ย
จิกมาก
อีกนะ
สายตา
โอ้อับภาษามาสิ นางแบบนะ
เอากล้องเขามาเดี๋ยว
กินข้าวค่ะ
ได้อันนี้นั่งแบบนี้เอว
ไปกินข้าวกันค่ะทุกคนนะสะพัน
เอ้
จ้าจ้าขอบคุณค่ะโอ้แตงโมอ่ะแตงโมทาเอียมสิ
ย เออเออ
เออคน
โอ้ย
แต่ละคนนะคะ
เร็ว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 
เมื่อคืนเห็นเม้นต์มาในไลฟ์สดเสือพาไป บอกว่าอะไร
บอก
ฮะ
ลุงให้ดูแล้วนะ ลุงบอกว่าหมดแล้วหมดถาดเลย อดเลยลุงบอก
บอก
ส่งสติกเกอร์มาร้องไห้
ร้องไห้ก็ลุงบอกว่าหมดแล้วอ่ะ
เออ
โอ้มาหมดแล้วก็
ลุงแกล้งนะฮะบอกว่า อะไรนะ ลุงทำปากงี้ใช่ไหม
อืม
ว้าว
แล้วเอาถ่ายให้ดูด้วยนะ
อืม เออ โชว์ถาดนี้ด้วยไม่เหลืออะไรเลย แต่ที่ไหนได้นะฮะ
ก็เอามาม่ามากินนี่ไง
เรา แบ่งหมูหันนะฮะ ไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อคืน
ทุกคน
กินแค่ครึ่งเดียวเพราะลุงห่วงทุกคนอยากให้ทุกคนได้ทานของคุณแม่
แล้วได้กินแล้วนะคะขอบคุณคุณอะไรเนาะ
นะวันธนานะฮะที่นะเลี้ยงหมูหันอร่อยมากนะฮะแล้วร้านนี้พิเศษด้วยนะ
คุณวันธนาขอบคุณค่ะ
เป็น FC ลุงพล จัดตัวใหญ่ที่สุดในร้านให้นะฮะ
แต่ว่าอยู่เจ้าเป็นคนดำบ่ใจเอ็มอย่าเพิ่งกลับนะ
คุณผู้ชมนะครับ
อันนี้ทำอะไรกันคะ
ดำนาก่อนมัน
น้องพลอยมากินที่ลูก
หมูตัวใหญ่มากๆอ่ะ
อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้าเลยนะฮะสำหรับหมูหันของเรารอบนี้นะฮะ
จากหมูหันหมูหันที่ไหนนะคะ บอกเขาเลย
นะฮะคุณแม่วันธนานะครับ
อ่าจากคุณแม่วันธนา
นะฮะโดย นะฮะร้านสว่างแดนดินหมูหันนะครับ
ตามมาเอียก
แม่ว่ารับมาอีก
อร่อย
เมื่อวานนี้ก็มาส่งนะครับ ตอนห้าโมงครึ่งนี่แหละนะครับ
เหรอแม่วันธนา
อืม แต่ไม่ต้องไปถ่ายนะ
โอ้มีอย่างได
เห็นหัว เห็นหัวจะจะนะ
เลี้ยงจิบข้าวหนึ่ง
นี่ไงติบข้าวมีแล้ว
พี่เสือกินไหม
กินแล้วเมื่อคืน
นะ
อืม ครึ่งตัว
ตอบกวนนะเจ้า
เมื่อคืนกินไปแล้วครึ่งตัวน่ะ
ตอบกวนนะเจ้ากินแล้วเมื่อคืน
ใครตัวยังมากินแล้วเมื่อคืนเคยกินแล้วดี
เออนะเคยกินแล้วไง
เคยกินแล้วเห็นดี
ติดลิขสิทธิ์เด้อ
เคยลองกินแล้วเหรอ
ติดแล้วก็เสร็จเหรอ ต้องมีส่วนแบ่ง
อ้าวเอาเลย
ต้องมีส่วนแบ่ง
คำโตโต
มีกี่ซ่องอะเตรียมรายงานเลยนะ
เออหมดโอมชาแนลกับเสือพาไป
รายงานหมดอะ
ได้ค่าน้ำมันกลับแล้วใช่ไหมต้องหาค่าน้ำมันกลับ
ได้เราได้ลำไว้ให้เสือลำแต่หัววันก็ไม่ลำ
สรุปวันอะไรค่ะลำทำ
ตอนเย็นบริถ่ายเลยเนาะ
ไม่ท่าให้ให้พวกน้องนาลำเลย
มาอีกทีตอนไหนวันไหน
มื้อนี้นะ
มาไม่มาที่นี่อีกทีหนึ่งนะ
โอ้ยยังลาไว้เพื่อเมวันเดี๋ยวได้กระเป๋ามาหรือพุ่นเลยไม่จะมาจำปาดงแค่ปากซอย
ไม่มีกำหนด
อืม
ถามคุณขับ
นึกอยากมาตอนไหนก็มาไปไหนคนสวย
อ้าว ไปไหนล่ะ
ว่าไปเซเว่นกับประทวนเนาะ
เออ
โอ้ยจะไปเด้จะไปเด้แน่
อืม
เขาจะไปบิ๊กซีนะมิน
เอ๊ะกินนมเม เป๊กกี่ลงรับเฮ้ย
ไปเซเว่นก็ไม่ชวนเลย
ชอบเบเตอร์บอมเซอีก
แย่เลยแบบนี้ทำไม่รู้จักกันอีก
อืม
เนี่ยแล้วคนคนได้ของดินแล้วเขาไม่เหลียวเบื้องเฮาเลยเฮ้ย
โอ้ย แย่เลยแย่เลย
เออ
โอ้ไม่เหลียวเบื้องเฮาเลยเอาบ๊ายบายก่อนลูก
เออ นั่น
บายโอ้ยน่ารักเชียวอยากไปซื้อของเล่นด้วยจังเลยอ่ะ
เจไปชอบเตอร์หนอมไปน้องเมืองบะยมรวมเด็ก
ใบบุญบ่
โอ้กะเพรามาจากไหนทำไมสวยงามแท้
จากบ้านบางเยี่ยม
แต่แด น
อืม
สดสดๆเลย
ผัดตรงนี้หอมถึงวังเยี่ยม
หอมมาก ผัดจำปาดงหอมถึงบางเยี่ยมเลย
ผัดจำปาดงหอมไปถึงวันวังเยี่ยมเลย อันนี้ใครปลูกครับ
ฮะ
ใครปลูก
ทางบ้านอยู่บ้านแหละมันขึ้นเอง
ฝีมือ มันขึ้นเอง
ว้า
นี่ขนาดขึ้นเองยังสวยขนาดนี้ถ้าตั้งใจปลูกจะสวย
กะเพราปลูกทีเดียว
ปลูกทีเดียวกินได้ตลอดปีตลอด
ขนาดไหนนะฮะ
ปลูกทีเดียวเดี๋ยวเม็ดมันแก่มันหล่นมันก็ขึ้นไป
ไป
งอกต่อขึ้นต่อ
เรื่อยๆ ใช่
โอ้มันหอมมากจริงเนาะกะเพราบ้านเนาะ
เสือหอมไหมยืนอยู่ตรงนั้น
ธรรมชาติ
หอมหอม
อืม
เนี่ย ตอนนี้ปู่พองยาพาก็ได้กลิ่นหอมแล้ว
ของธรรมชาตินะ
เออ
FC ไม่มีปุ๋ยนะคะ
อืม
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 ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย
รดน้ำไหม
ฝนตก
รดบ้างไม่รดบ้าง
เนาะ
กะเพรามันทนแดด
โอ
อื้ม
แต่ก็รดบ้างแมน
ครับผม
รดบ้างไม่รดบ้าง
อืม
ครับ
แล้วแต่
สวยมากสวยมาก
อืม
โอ้สวยมากเลยนี่ คือถ้าเรายังไม่ได้ล้างก็ใช้งานได้นานนะเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
ตอนนี้เราไม่ล้างแล้วฝนมันตกทั้งคืน
จ้ะ
อืม
ถ้าล้างแล้วมันจะเน่า
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมซื้อพาไปนะครับผม
มันจะไม่หอมใช่ไหม เน่า เสร็จเรียบร้อย
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
อ่าเอาแม่ครัว.